สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาค่ายลูกเสือสวนปรีชานะครับ จังหวัดชลบุรี เป็นกิจกรรมการประกวดสวนสนามระเบียบแถวลูกเสือระดับจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ
บรรยากาศในวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่เหมาะกับการสวนสนามทีมที่เข้ามาร่วมแข่งขันวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 22 กองนะคะ ทั้งลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญสามัญรุ่นใหญ่
นายมาคะเลิศธัญญาเป็นผู้กำกับ โดยมีนายปิยกฤษชัยมิ่งเป็นผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน
อยู่กับท่านคณะกรรมการนะครับ ประกวดระเบียบแถวลูกทีนี้การประกวดระเบียบแถวเนี่ยมันส่งเรื่องอะไรสอนอะไรกับเด็กบ้างครับ
เรื่องความมีระเบียบวินัยเรื่องความอดทน
ครับ ครับ
ทนหิวทนร้อนทนเหนื่อย
ใช่ครับ
นะต้องทนฝึกซ้อม
วันนี้หนูมากดระเบียบแถวหนูรู้สึกยังไงบ้างลูก
ได้คอมเมนต์หลายๆอย่าง
ได้คอมเมนต์หลายๆอย่าง
ได้ความสามัคคีกัน
ได้สับความสามัคคี
ได้เจอเพื่อนใหม่ค่ะ
ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้ความเป็นระเบียบนะให้มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นอีกไหม แล้ววันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็สนุกด้วย
เหรอสนุกการเดินสวนสนามเนี่ยมันสอนอะไรหนู
ฝึกความอดทนความสามารถฝึกความอดทนที่เอาไปใช้ในชีวิตครับ
เหรอแล้วมีระเบียบวินัยไหม
มีครับ
เหรอแล้วหนึ่งอดทนสองสามัคคีสามมีระเบียบวินัยใช่ไหมลูกนะแล้วหนูอยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปไหม อยากนะแล้วหนูว่าแต่งเครื่องแบบแล้วรู้สึกไงภูมิใจไหม ภูมิใจได้เป็นลูกเสือใช่ไหมลูกโอ้เยี่ยมมากขอให้โชคดีลูกขอให้โชคดีครับโอเคบายไงบ้างวันนี้รู้สึกยังไงบ้างลูกหลังจากประกวดแล้ว
ก็สนุกค่ะแล้วก็เหนื่อยด้วย
ส่งผลอะไรกับหนูบ้างในการประกวดระเบียบแถวเนี่ย
ถ้าเราทำผิดแล้วก็เอาไปปรับปรุง
มาจากเรียนอะไรลูก
วัฒนานุสา
โอ้ทำเต็มที่
เต็มที่ค่ะ
โอ้สู้ๆครับสู้
มาจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย สู้ไหม โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย